โอ้โหมาแม่ รอบสุดท้ายแล้วนะคิดว่ารอด
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
ต่อนี่ว่า
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Rooster Rumble นะคะ เป็นเกมใหม่ค่าย PG เลยท่านผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะมาทุน
Okay.
67 บาทนะคะ มาดูกัน 67 บาทจะทำอะไรได้เท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ขอไม่ดูตารางตาจ่ายแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะจ๊ะไปดูกันเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เปิดแรกมาอย่าบอกนะ scatter เข้าเฮ้ยเกินไปมุ้ย <laughs> โอ้ scatter เข้าโคตรง่ายท่านผู้ชม โอ้โหปวดขมับกันเลยทีเดียวนะเข้าง่ายเกิน ดู เฮ้ย ตัวที่สี่ดูดิ โอ้โห สุดจัด4ตัวท่านผู้ชม10 free spin ไปดูกัน bet 4 บาทนะ เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ ดูดิ โอ้โห313 บาทท่านผู้ชมไป9 free spin ไปลุ้นกันไปเรื่อยเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเงียบหรือเปล่า ปึ๊บ มา สวยฮะ จัดไปท่านผู้ชม248 บาท ไปต่อเลย แจ๋ว มา โอ้โห63 บาท เฮ้ย รอบสุดท้าย โอ้โห อย่างเกลือ10 free spin ได้มา640ไม่เป็นไร ไป bet 8 บาทเลย สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะนะคะ ทางเราก็ยินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ แต่ถ้าใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะจ๊ะ8 บาทเงียบไปไหม12 แม่งเลย ทุน67 บาทอะท่านผู้ชม ก็ได้กำไรมา600แล้วนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ย scatter ขาดอีกตัวเดียวเองอะ เฮ้ย อย่างเงียบ เดี๋ยวดู bet 20เดี๋ยวดู จุกอยู่นะ <laughs> เฮ้ย อย่างเงียบดิวะ แม่งเอ้ย สวย จวดจ้า จวดจ้า โอ้โห เฮ้ย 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 scatter โอ้โห แม่งหลอกเก่งๆนะผู้ชม เฮ้ย scatter แม่งหลอกหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย อยู่เงียบๆแม่งเอ้ย กำไรเริ่มหายหมดละ จะรอดหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย scatter ยังไง ขอให้รอด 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 ยัง โอ้ย เอา ไหลดู ไหลอยู่ ค่ะ scatter แค่ตัวเดียวจะมาไหมเนี่ย มาดิ โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้ว เฮ้ย ลุ้นซะเยี่ยวเหนียวหมดเลย เฮ้ย มา4ตัวด้วยซ้ำนะ ไป 10หมุนฟรีอ่ะท่านผู้ชม คิดว่าจะไม่รอดแล้ว โอ้โห อยู่ แม่ง10หมุนฟรีได้แค่นี้กูงงมากเลย แม่งเอ้ย ได้อยู่ โอ้โห big win นะคะ 424 บาท ไปเหลือ4 free spin เรียบร้อย ฮึบฮึบฮึบ scatter โอ้โห มา แม่ รอบสุดท้ายแล้วนะ คิดว่ารอด
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
ต่อนี่ว่า หืมหืมอย่าบอกนะเข้าอีกอะ โอ้โห 1,284 บาท ไป 7 free spin ท่านไง เงียบเลย เนี่ย ถ้ามันเข้าแบบว่าเข้ามา ทีนึงแล้วแบบมันชอบเงียบยาวๆเลยนะท่านผู้ชม สังเกตดูดิประจำเลยอะ โอ้โห ดู 18 หมุนฟรีอะท่านผู้ชม 2,326 บาท โอ้ย โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะ 2,000 กว่าบาทท่านผู้ชม โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยกันสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า